ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะเร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลคาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแตะ สี่จุดหกเก้า ล้านล้านดันดิจิทัล จี ดี พี ให้โตนะคะอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่า จี ดี พี ประเทศ สาม เท่าค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เปิดเผยว่าตัวเลขคาดการณ์ของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติชี้ชัดค่ะว่าเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดิจิทัล จี ดี พี จะเติบโตที่ร้อยละ หกจุดสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นอัตราที่สูงเมื่อเทียบกับการเติบโตของ จี ดี พี รวมของประเทศที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้คาดการไว้เพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจดิจิทัลไทยยังคงเติบโตแข็งแกร่งสวนทางกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวจากผลกระทบของสงครามภาษีนำเข้าและความไม่แน่นอนของภูมิรัฐศาสตร์โลกซึ่งก็มั่นใจว่าเศรษฐกิจดิจิทัล จะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไป โดยเฉพาะในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้นะคะการส่งออกสินค้าดิจิทัลของไทยนั้นมีมูลค่ากว่า แปดแสนหกหมื่น ล้านบาทเติบโตสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าค่ะสูงกว่าการส่งออกโดยรวมของประเทศที่เติบโตเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านนายเวทางพ่วงทรัพย์เลขาธิการสดช.ได้เปิดเผยถึงปัจจัยสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่การส่งออกสินค้าดิจิทัลเพื่อเลี่ยงผลกระทบจากนโยบายภาษีนำเข้าของสหรัฐนโยบาย Cloud First และการเร่งสู่รัฐบาลดิจิทัลการลงทุนใน Data Center พี ซี บี และ Semiconductor พฤติกรรมผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวที่หันมาใช้บริการดิจิทัลเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามค่ะยังคงมีปัจจัยเสี่ยงสำคัญอย่างเช่นการผันผวนด้านการเมืองภูมิรัฐศาสตร์นโยบายต่างประเทศและการแข่งขันดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติค่ะแม้การขยายตัวจะชะลอลงในหมวด เมื่อเทียบกับการประเมินครั้งก่อนแต่ยังคงสะท้อนให้เห็นว่าอุตสาหกรรมดิจิทัลของไทยนะคะยังคงแข็งแกร่งและมีแนวโน้มจะเป็นกำลังหลักในการนำพาประเทศให้ก้าวสู่ยุคเศรษฐกิจใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีค่ะ